ไหร่อ่ะ สี่พันห้า เอาแล้วไฟมันติดเองเหรอไฟทำไมมันกระพริบ นะไฟเราทำไมมันกระพริบ
ก็เวลาตัวนี้มันเดินไฟก็จะกระพริบ
เหรอ
อ่า มันหยุดเดินปุ๊บไฟก็
แสดงว่ายังไม่ เพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
นะนะไปถามแก๊งนั่งกินเบียร์ยังตรงนั้นยังว่าใครมีไหมได้มาจูนเลย
ไม่ต้องจูนครับก็เปลี่ยนรีโมทเปลี่ยนถ่าน
อืมไม่ต้องจูนหรอก เดี๋ยวจะทำให้เอง
เปลี่ยนถ่านก็ใช้ได้เลย
พอเปลี่ยนฐานปุ๊บถ้ามัน
นะได้ถ่านมายัง
กด ต้องไปซื้อนี่
เขาให้ถ่านมายัง
ต้องไปซื้อ
เอาถ้าสมมุติว่าเราเอามาทำตรงเนี้ยก็ถ่านฟรีไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้
ผมมีผมมีมาสามลูก
ย
ผมก็เลยให้เฉย
เขาให้เฉยๆนะลูกมันตกเกือบสี่สิบสามสิบสี่สิบบาทนะลูก ไอ้ก้อนนึงอะนะ
ๆถ่านก้อนหนึ่งก็สี่สิบห้าสิบบาท
แล้ว
อันเนี้ยส่งในไลน์ให้ด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับ
ทำไมมันเสียงดังบุ๊บบุ๊บ อ๋อมันตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นไม่โดนครับ โดนนู่นล้อประคองข้างบน เหล็กมันเสียดสีกับล้อประคองมันก็ดังเป็นธรรมดา
ต้องถามคณะกรรมการจะให้ซื้อเท่าไหร่
น่ะลองถามเขาดู